ครับรีวิวล็อกฝาท้ายครับ Toyota Hilux Revo นะครับ รถไม่ได้ล้าง ล็อกครับ กดล็อกครับ ล็อกออโต้นะครับตรงรุ่นนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิดระบบนะครับคันนี้ ใส่สวิตช์ไปนะครับนี่ครับ กดล็อกหนึ่งทีครับแล้วก็ปิดสวิตช์ครับผม นี่ มา test กันให้เห็นเลยนะครับว่า เมื่อปิดแล้วนะครับนี่ เปิดไม่ได้นะครับนี่ ล็อกก็ปิดไม่ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ เปิดดีนะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้งานนะครับง่ายๆนะครับแค่ เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ นี่ สวยงามเลย นี่ครับ ปลดล็อกครับ นี่ ครับเปิดง่ายๆครับ เปิดนุ่มนวล โอเคครับผม